เอาพร้อม3 2 action
ในร้านเจ้าเพื่อนยากทำไมจากกันเร็วเกินไป ในร้านเจ้าอยู่ที่ไหน เคยรู้บ้างไหมว่า I love ไนรัน ในร้านเจ้าเพื่อนยากทำไมจากกันเร็วเกินไป ในร้านเจ้าอยู่ที่ไหน เคยรู้บ้างไหมว่า I love ไนรัน ในร้าน ในร้าน ในร้านในร้านใน
3 2 action
ขาวกระจ่างใส
ขาวจางใสพ่อ แน่
ไนรัน The Everlasting.